คุณเคยรู้สึกว่าไม่ว่าทำอะไร ก็เหมือนมีดวงตกตามติดอยู่ตลอดเวลา จนใจรู้สึกท้อแท้ไหมครับ แล้วเราจะใช้ธรรมะเพื่อดึงตัวเองขึ้นจากความรู้สึกนี้ได้อย่างไร ถ้าเปรียบเทียบชีวิตก็เหมือนกับวงล้อที่หมุนไปไม่หยุด บางช่วงวงล้อก็อยู่ด้านบน เราก็รู้สึกโชคดี แต่บางช่วงวงล้อก็หมุนลงด้านล่าง เราก็รู้สึกว่าชีวิตแย่ การที่เรายึดติดว่าเราต้องอยู่ด้านบนตลอดเวลา คือสิ่งที่ทำให้เราทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนว่าทุกอย่างมีความไม่เที่ยงเป็นธรรมดา นั่นหมายความว่าไม่มีใครที่จะมีชีวิตดีตลอดเวลา และไม่มีใครที่จะมีชีวิตแย่ตลอดไป สิ่งที่เรียกว่าดวงนั้น แท้ที่จริงแล้ว คือผลของกรรมและความไม่แน่นอนของโลก การคลายทุกข์จึงไม่ใช่การภาวนาขอให้ดวงดีขึ้น แต่คือการยอมรับความจริงว่า วงล้อกำลังหมุนลง แล้วใช้สติกลับมาทำกรรมดีในปัจจุบันให้มากที่สุด เพื่อเตรียมพร้อมรับช่วงเวลาที่วงล้อจะหมุนขึ้นอีกครั้ง แล้วคุณล่ะครับ มีวิธีดึงตัวเองขึ้นจากความรู้สึกดวงตกอย่างไร คอมเมนต์มาแบ่งปันกันได้เลยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องทางธรรม นำใจ เพื่อฟังธรรมะดีๆ ที่จะช่วยให้คุณเป็นสุขครับ